ขอเชิญท่านแรกท่านพรชัย วิทยาเลิศพันธุ์อภิปรายครับ
ครับขอบพระคุณครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านกระผมพรชัยวิทยาเลิศพันธ์สมาชิกวุฒิสภาครับวันนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้เพื่ออภิปรายร่างพระราชบัญญัติฉบับหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่กฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกแต่คือเครื่องมือฉายรังสีที่เราจะใช้รักษามะเร็งร้ายที่กัดกินสังคมและเศรษฐกิจของประเทศไทยมาอย่างยาวนานนั่นก็คือวัฒนธรรมคอร์รัปชันและระบบราชการที่อุ้ยอ้ายนั่นเองครับ ท่านประธานครับมะเร็งร้ายที่ผมกล่าวถึงมีอาการที่ชัดเจนครับมันก็คือความซับซ้อนความล่าช้าและความไม่แน่นอนของการขอใบอนุญาตมันได้สร้างเซลล์ร้ายที่เรียกว่าวัฒนธรรมใต้โต๊ะขึ้นมานะครับจนกลายเป็นเรื่องปกติที่ว่าถ้าอยากให้งานเดินต้องมีค่าน้ำร้อนน้ำชาต้องมีค่าน้ำมันหล่อลื่นโดยค่าใช้จ่ายนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนทางธุรกิจในประเทศไทยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยไปแล้วก็ว่าได้ครับ ผมจึงขอชื่นชมเจตนารมณ์ของรัฐบาลและคณะกรรมาธิการฝั่งสสที่ได้ผลักดันร่างพรบฉบับนี้มากนะครับมันเปรียบเสมือนการนำเครื่องฉายรังสีเข้ามาเพื่อจัดการกับเซลล์มะเร็งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคู่มือประชาชนที่ชัดเจนการจัดตั้งศูนย์รับคำขอกลางหรือ One Stop Service และการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชน ทั้งหมดนี้ก็คือความพยายามที่จะทำลายวงจรและสินบน และฟื้นฟูร่างกายของประเทศให้กลับมาแข็งแรงและแข่งขันได้อีกครั้งครับ แต่ถึงแม้ว่าการรักษาจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับวุฒิสภาในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องวินิจฉัยให้ลึกซึ้งว่าปริมาณรังสีที่ให้มานั้นแรงพอหรือยังซึ่งผมกังวลว่าร่างพรบฉบับนี้อาจจะยังไปไม่สุดและยังมีจุดอ่อนที่อาจจะทำให้เซลล์มะเร็งยังคงหลงเหลือและเติบโตได้อีกครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือกลไก Auto Approve ที่ยังเป็นเพียงยาบรรเทาอาการเท่านั้นตามร่างมาตราที่ 18/1 หลักการอนุญาตโดยปริยายคือยาเคมีบำบัดที่ทรงพลังที่สุดแต่กลไกที่ให้มานะครับยังผูกติดอยู่กับการออกพระราชกฤษฎีกาและจำกัดเฉพาะกิจการความเสี่ยงต่ำ การให้หน่วยงานรัฐเป็นผู้เลือกเองว่าจะใช้ยาตัวนี้กับตัวเองหรือไม่ก็ไม่ต่างกับการคาดหวังว่า เซลล์มะเร็งหรือว่าผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากระบบสินบนจะยอมรับการรักษาหรือว่ายอมตัดอำนาจตัวเองโดยสมัครใจหลักการนี้ควรเป็นค่าเริ่มต้นหรือว่า default สำหรับใบอนุญาตส่วนใหญ่ไม่ควรจะให้หน่วยงานรัฐเป็นผู้เลือกเองว่าจะทำหรือไม่ทำครับ ประเด็นที่2นะครับก็คือการทบทวนกฎหมายที่อาจจะเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีที่ผิวเผินตามร่างมาตราที่ 21 27/1 การให้หน่วยงานทบทวนกฎระเบียบของตัวเองทุก 3 ปีนั้นฟังดูดีๆก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกหรือว่าหน่วยงานอิสระจากภายนอกมาช่วยวินิจฉัยก็อาจจะเป็นเพียงแค่การตรวจเช็คตามพิธีกรรม เราจะหวังว่าพรรคข้าราชการซึ่งหลายฝ่ายก็รู้ดีว่าเป็นพรรคการเมืองที่ทรงอำนาจแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตลอดกาลที่หวงแหนอำนาจของตัวเองอย่างมากจะยอมตัดเนื้อร้ายอันเป็นแหล่งรายได้ของข้าราชการทุจริตออกไปได้เองจริงๆหรือครับ ประเด็นที่ 3 ก็คือเรื่องของ Super License นะครับที่ยังขาดแผนการรักษาที่ชัดเจนตามร่างมาตรา 20 การมีใบอนุญาตใบเดียวแทนหลายใบนะครับเป็นแนวความคิดที่ดีมากๆแต่ร่างฉบับนี้ยังขาดรายละเอียดที่ว่าใครจะรับผิดชอบหากเกิดผลข้างเคียงจากการรักษาเปรียบเทียบได้ว่าร่างพรบนี้มีแนวทางการรักษาที่ดีแต่ยังไม่มีแผนจัดการความเสี่ยงที่รัดกุมเลยครับประเด็นสุดท้ายที่น่ากังวลที่สุดก็คือการดื้อยาของวัฒนธรรมใต้โต๊ะนะครับนี่คือหัวใจของปัญหาครับกฎหมายที่ดีแค่ไหนแต่หากเชื้อดื้อยาการรักษาก็ย่อมล้มเหลวเจ้าหน้าที่บางคนยังคงสามารถประวิงเวลาหรือว่าหาเรื่องเพื่อสร้างเงื่อนไขให้ต้องจ่ายใต้โต๊ะ ร่างพรบนี้ยังขาดบทลงโทษที่รุนแรงแล้วก็ชัดเจนพอที่จะ กำจัดเซลล์ร้ายที่ดื้อยาเหล่านี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับเราไม่จำเป็นจะต้องลองผิดลองถูกเองเราสามารถเรียนรู้จากความสำเร็จของนานาชาติได้นะครับเพื่อให้การฉายรังสีของเราในครั้งนี้แม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุดกรณีที่ 1 ผมขอยกตัวอย่างการขออนุญาตก่อสร้างอาคารนะครับลองเปรียบเทียบระหว่างการรักษาแบบบูรณาการกับการรักษาแบบแยกส่วนประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นการรักษาแบบแยกส่วนครับการขออนุญาตก่อสร้างในบ้านเรานะครับเปรียบเสมือนผู้ป่วยที่ต้องวิ่งไปหาหลายหมอหลายแผนกในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่ไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลเลยครับผู้ประกอบการต้องยื่นขออนุญาตหลายฉบับจากหลายหน่วยงานเช่นใบอนุญาตก่อสร้างจากอบต.หรือเทศบาลใบอนุญาตเชื่อมทางจากกรมทางหลวงรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA จากสผ.และใบอนุญาตอื่นๆอีกมากมายแต่ละแผนกก็มีคิวของตัวเองมีแบบฟอร์มของตัวเองมีระยะเวลารอคอยของตัวเองแม้รายงานของธนาคารโลกจะบอกว่าใช้เวลาเฉลี่ย 156 วันแต่ในความเป็นจริงเราทราบว่าอาจจะนานกว่านั้นมากถ้าเราไม่ยอมจ่ายใต้โต๊ะที่สำคัญคือไม่มีศูนย์กลางในการยื่นเรื่องไม่มีการรับประกันว่าหากล่าช้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือการรักษาแบบแยกส่วนที่สร้างความสับสนและเปิดช่องว่างให้เกิดการลัดคิวด้วยวิธีพิเศษครับที่สิงคโปร์นะครับเขาใช้การรักษาแบบบูรณาการสิงคโปร์มีระบบ Corinet นะครับหรือว่า Construction and Real Estate Network ซึ่งเปรียบเสมือนโรงพยาบาลอัจฉริยะที่ใช้ระบบดิจิทัลครบวงจรผู้ประกอบการยื่นแบบแปลนและเอกสารผ่านระบบนี้เพียงครั้งเดียวแล้วระบบนี้ก็จะส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดพร้อมกันโดยอัตโนมัติที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือเขามีระบบช่วยตรวจสอบอัตโนมัติหรือว่า Automated Plan Checking ที่ใช้ AI ช่วยวินิจฉัยแบบแปลนเบื้องต้นทำให้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยเสร็จสิ้นในเวลาไม่ถึง 1 เดือนนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการรักษาแบบบูรณาการใช้เทคโนโลยีเข้ามาทำให้ทุกอย่างโปร่งใสรวดเร็วแล้วก็ตรวจสอบได้โอกาสในการเรียกรับสินบนแทบจะเป็นศูนย์ครับ เรามาดูอีกตัวอย่างจากการจัดตั้งร้านอาหารกันดูนะครับ ประเทศไทยใช้การรักษาแบบเหมาโหลครับ การเปิดร้านอาหารในบ้านเราไม่ว่าจะร้านเล็กร้านใหญ่ก็ต้องผ่านกระบวนการวินิจฉัยที่ซับซ้อนคล้ายกันหมด คือขอใบอนุญาตหลายฉบับนะครับ ใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจากอปท ใบอนุญาตจำหน่ายสุราจากกรมสรรพสามิต ใบอนุญาตเปิดสถานบริการจากกรมการปกครอง แต่ละใบก็มีขั้นตอนแล้วก็มีเอกสารที่แตกต่างกัน ผู้ประกอบการต้องวิ่งติดต่อหลายหน่วยงานไม่มี super license ที่ใช้ได้จริง นี่คือการรักษาแบบเหมาโหลที่ปฏิบัติต่อทุกโรคด้วยยาชุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือว่ามะเร็งระยะสุดท้าย แต่ที่นิวซีแลนด์เขาใช้การวินิจฉัยตามระดับความเสี่ยงครับ ที่นิวซีแลนด์เขาใช้แนวคิด risk based approach นะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนการคัดกรองผู้ป่วยตามความเสี่ยง ร้านอาหารที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่น คาเฟ่ขนาดเล็ก สามารถเริ่มต้นกิจการได้โดยการจดแจ้งผ่านระบบออนไลน์ และปฏิบัติตาม Food Control Plan ที่รัฐจัดไว้ให้ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการขออนุญาตที่ซับซ้อน ส่วนร้านอาหารที่มีความเสี่ยงสูงก็ต้องผ่านการตรวจสอบที่เข้มงวดยิ่งขึ้น นี่คือการวินิจฉัยตามระดับความเสี่ยงที่ลดภาระให้ผู้ประกอบการย่อยได้อย่างมหาศาล ในขณะที่ประเทศไทยจะเปิดคาเฟ่ต้องได้ 6 ใบอนุญาตเลยทีเดียวครับ กรณีการนำเข้าสินค้าเพื่อการวิจัยและพัฒนาหรือว่า R&D ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ประเทศไทยดูจะมีการปิดกั้นนวัตกรรมโดยกฎเกณฑ์ที่ยุ่งยาก การนำเข้าสารเคมีหรืออุปกรณ์เพื่อการวิจัยในบ้านเราเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนขออนุญาตจากหลายหน่วยงาน เช่น กรมโรงงานอุตสาหกรรม อย.กรมวิชาการเกษตร ซึ่งแต่ละหน่วยงานก็มีกฎระเบียบและระยะเวลาพิจารณาของตัวเองทำให้เกิดความล่าช้าอย่างมาก เปรียบเสมือนการขัดขวางการวิจัยยาใหม่ๆที่จะมาช่วยรักษาโรค นี่คืออุปสรรคสำคัญในการสร้างนวัตกรรมในประเทศครับ ในขณะที่เกาหลีใต้เขามีระบบ regulatory sandbox นะครับที่อนุญาตให้บริษัทเทคโนโลยีและสตาร์ทอัพสามารถทดลองนำเข้าแล้วก็ใช้นวัตกรรมใหม่ๆ ในพื้นที่จำกัดได้โดยยกเว้นกฎระเบียบบางอย่างเป็นการชั่วคราวนะครับ เหมือนการสร้างห้องปฏิบัติการปลอดเชื้อให้นักวิจัยได้พัฒนายาใหม่ๆ โดยไม่ต้องถูกพันธนาการด้วยกฎระเบียบที่ล้าสมัย ร่างพรบนี้ของเราน่าเสียดายนะครับที่ตัดแนวคิดการทดลองทำกิจการชั่วคราวออกไปทำให้เราอาจจะพลาดโอกาสในการสร้างวัฒนธรรมดีๆให้กับประเทศของเราครับ ผมจึงอยากจะเสนอแผนรักษาเชิงรุก4ประการเพื่อให้การฉายรังสีครั้งนี้ได้ผลอย่างแท้จริงนะครับ ประการแรกต้องฉายรังสีให้ตรงจุดและแรงพอที่จะทำลายเซลล์มะเร็ง เราบังคับใช้ Auto Approve อย่างจริงจังได้ด้วยการปรับปรุงร่างมาตรา 18 และ 18/1 กำหนดให้ 15 วันเป็นค่าตั้งต้นสำหรับใบอนุญาตส่วนใหญ่ และหากล่าช้าให้ถือว่าอนุญาตโดยอัตโนมัติ เพื่อขจัดอำนาจในการประวิงเวลาของเจ้าหน้าที่ได้ครับ นอกจากนี้เรายังต้องบังคับใช้ Single Digital Platform นะครับ โดยการปรับปรุงร่างมาตรา 11 กำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนและหน่วยงานรับผิดชอบหลักในการสร้างแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง เพื่อลดการใช้ดุลพินิจและการเรียกเอกสารเพิ่มเติม และเราก็ยังจะต้องเพิ่มบทลงโทษที่รุนแรงเพื่อจำกัดเชื้อที่ดื้อยาด้วยนะครับ โดยผมมีข้อเสนอปรับปรุงร่างกฎหมายด้วยการเพิ่มโหมด เพิ่มหมวดนะครับว่าด้วยความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่โดยกำหนดว่าเจ้าหน้าที่ผู้ใดที่จงใจประวิงเวลาเพื่อรับผลประโยชน์ให้ถือว่าเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงและเป็นความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตครับประการที่2เรายังจำเป็นจะต้องมีทีมแพทย์อิสระเพื่อผ่าตัดเนื้อร้ายด้วย regulatory guillotine นะครับเราจะต้องกล้าที่จะใช้ยาแรงในการตัดตอนกฎระเบียบที่ไม่จำเป็นด้วยการแก้ไขร่างมาตรา 26 จัดตั้งคณะกรรมการปฏิรูปกฎระเบียบเพื่อความสะดวกในการประกอบธุรกิจที่มีผู้แทนจากภาคเอกชนและภาคประชาสังคมเป็นส่วนใหญ่ให้มีอำนาจในการทบทวนและเสนอให้ยกเลิกกฎหมายที่ล้าสมัยโดยตรงต่อคณะรัฐมนตรีครับ ประการที่ 3 เราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนวัตกรรมแนวคิด regulatory sandbox นะครับนำกลับมาพิจารณาเปิดพื้นที่ให้ธุรกิจใหม่ๆได้ทดลองโดยไม่ต้องขออนุญาตในช่วงแรกเพื่อลดการพึ่งพาดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ครับผมขอเสนอปรับปรุงเพิ่มมาตราใหม่ด้วยการทดลองทำกิจการชั่วคราวนะครับอนุญาตให้กิจการความเสี่ยงต่ำดำเนินการได้ชั่วคราวไม่เกิน2ปีโดยไม่ต้องมีใบอนุญาตภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลครับประการที่ 4 เราต้องสร้างสุขภาพที่ดีให้กับระบบบริการโดยรวมกำหนดบทบาทของหน่วยงานหลักในร่างมาตรา 9 ให้ชัดเจนนะครับให้หน่วยงานหลักมีอำนาจจริงในการประสานงานไม่ใช่เป็นเพียงเสือกระดาษเราควรจะต้องปรับปรุงร่างมาตรา 33 โดยสร้างมาตรฐานบริการแบบ fast track ที่ไม่กระทบช่องทางปกติกำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนว่ารายได้จากช่องทางพิเศษจะต้องนำส่งเป็นรายได้แผ่นดินและต้องไม่ส่งผลกระทบต่อระยะเวลาในช่องทางปกติเพื่อป้องกันไม่ให้กลายเป็นช่องทางสินบนที่ถูกกฎหมายครับ ท่านประธานที่เคารพครับร่างพรบฉบับนี้เป็นมากกว่ากฎหมายอำนวยความสะดวกแต่มันคือคำประกาศสงครามต่อวัฒนธรรมใต้โต๊ะที่กัดกินประเทศไทยมาช้านานครับความสำเร็จของกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้วัดกันที่ตัวอักษรแต่วัดกันที่ความกล้าหาญของเราที่จะสร้างกลไกที่บังคับให้เกิดความโปร่งใสและลงโทษผู้ที่ฉวยโอกาสจากความล่าช้าของระบบได้อย่างเด็ดขาดผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวุฒิสภาแห่งนี้จะร่วมกันสร้างเขี้ยวเล็บให้กับกฎหมายฉบับนี้เพื่อที่เราจะได้ส่งมอบประเทศที่สะอาดโปร่งใสและมีศักยภาพในการแข่งขันกับคนรุ่นต่อไปเพราะกฎหมายนี้ไม่ใช่แค่ทำให้ขั้นตอนการทำธุรกิจยุ่งยากน้อยลงนะครับแต่มันเป็นเครื่องมือในการชำแหละมะเร็งร้ายแห่งการทุจริตให้หมดไปจากประเทศของเราได้ขอบพระคุณครับ